กูแตกว่าไง อุ้ย โอ้ยเชี่ยทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงเปิดไฟไม่ได้ครับ งานหยาบเลยครับ ดูนี่นะครับทุกท่าน
บ้านผีสิงริมทางแต่ความจริงที่ถูกซ่อนนั้นโหดยิ่งกว่าผี ได้มีตำนานบ้านผีสิงริมทางสุดเปี่ยวหลอนอยู่หลังหนึ่ง ที่เมื่อในครั้งอดีตถนนทางเส้นสายนี้นั้นไร้ซึ่งแสงไฟสว่างจนทำให้ถนนนั้นสุดแสนจะมืดมิด มักมีการกล่าวขานถึงการปรากฏพบเจอถึงผีและวิญญาณอยู่บ่อยครั้งแบบแวบๆของผู้ที่สัญจรผ่าน เมื่อการเวลาได้ผ่านไปแสงไฟสว่างเริ่มมีเข้ามาแต่บ้านหลังนี้นั้นกลับเลือนหายไปเพราะถูกพงไพรปกปิดแบบมิดชิดซึ่งแม้แต่เวลากลางวันก็มองไม่เห็น จึงทำให้ปริศนาทั้งหมดได้ถูกทิ้งไว้ข้างในตามกาลเวลา และปัจจุบันบ้านผีสิงหลังนั้นมันจะมีอะไรที่ซุกซ่อนอยู่ข้างในกันแน่
แม่งแน่นเลยครับทุกท่าน ล้มธรรมชาติ อันนี้ล้มแบบธรรมชาติครับอึ๊บ อุ้ยเชี่ยหลุม ตกหลุมครับทุกท่าน มันก็ไม่ได้ติดถนนซะทีเดียวนะเนี่ย เจอแล้วครับโอ้โหแล้วแม่งบอกกูอยู่ติดถนนเจอแล้วครับทุกคนผมนึกว่าวันนี้เอาจริงๆนะนึกว่าจะได้ไลฟ์ในป่าแล้วนะครับผมใหญ่มากครับเหมือนใหญ่ไปนู่นเลย
ก็ได้ยินบอกป่ะครับ
เฮ้ยไอ้ต่อยวอมากูแตกว่าไงอุ้ย
มีข้อมูล
เอ้ย แป๊บนึงกูแตกโอ้ยเชี่ย แป๊บนึงครับทุกคนแตนปะวะ อะไรบางอย่างต่อยที่ต้นคอผมครับ แม่งเล่นทีเผลอไอ้ต่อยแตนต่อยพี่แล้ว ต่อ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟลงนิดนึงเอาไฟลงนิดนึงนะครับผม กูแตกว่าไง
อ่า เมื่อก่อนที่คุณลุงครับขายลูก บังเอิญที่จะผ่านเส้นนี้เวลาประมาณช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มครับแล้วคราวนี้คุณลุงผ่านถนนเส้นนี้ คุณลุงท่านนะเขาเห็นเหมือนมีผู้หญิงกับเด็กพี่ ยืนอยู่ตรงอยู่ตรงที่มืดๆนะครับ แล้วก็โบกเรียกจะซื้อลูกชิ้นนะครับแต่ลุงอ่ะผ่านขับผ่านเลยไปแกก็เลยถอยหลังกลับมาเพื่อจะมาขายลูกชิ้นให้กับสองแม่ลูกเนี่ยแต่ลุงมองไม่เห็นไม่เจออะไรเลยพี่
คือไม่เจอยายสองแม่ลูกนั่นเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับพี่วันรุ่งขึ้นครับพี่ลุงก็เลยย้อนกลับมาในช่วงเย็นครับลุงก็บอกว่า ตกใจเลยกลับมาที่เดิมเพราะว่าที่ที่สองคนนี้ยืนอยู่พี่มันมีบ้านร้างพอดี
บ้านหลังนี้ป่ะ
ใช่ครับพี่
แต่คือไอ้สองแม่ลูกที่มันวาร์ปไปนั่นคือยังไม่ได้ลูกชิ้นใช่ป่ะยังไม่ได้ของกลางนะ
ยังครับ
โอเคครับผมก็นึกว่าแม่งแฮปลูกชิ้นลุงแล้วแม่งไม่จ่ายตังค์นะแต่เดี๋ยวผมจะมาตามเก็บตังค์ให้ลุงเองนะครับผมสรุปลูกชิ้นลุงอยู่ครบ
อยู่ครบพี่
แม่งเอ้ยอีผีลูกชิ้นโอ้โหทุกคนครับ เชี่ยหน้าบ้านโคตรได้เลยครับผม อุ้ยโอ้ย อุ้ยเชี่ยโอ้โห โหโดนอีกแล้ว รวมดอกแรกเป็นสาม โอ้ยไอสัตว์เล่นมือ โดนสี่แล้วครับผม ต่อจะเก็บโอ้ยทุกทุกคนครับ นี่ถ้าก้อนนี้หล่นใส่หัวผมนะ สูลูก เฮ้ย มีห้องข้างบนด้วยไปอยู่เฮียอะไรบนนั้นวะเนี่ย อุ้ยโอ้ยเฮีย โอ้ยรัวครับรัวแป๊บนึง สีข้าง สะบัก ทุกทุกคนครับ สัตว์งานงอก ขอบอกว่า ยิ่งกว่าผีครับทุกทุกท่านชั่วโมงนี้ไม่มีใครช่วยผมได้ขอปิดไฟแป๊บนึงนะครับทุกทุกคน ตอนนี้ข้าพเจ้าถูกล้อมไปหมดแล้ว เกือบสิบแล้วครับนะ มาอีกสองครับ หมาขึ้นไปเกาขี้เรื้อนข้างบนป่ะวะ แต่ไม่มีบันไดมันขึ้นยังไงวะเนี่ย พี่ชาย มีคนอยู่หรือเปล่าครับ งานหยาบเลยครับดูนี่นะครับทุกท่าน ทุกๆคนครับ อือ ผมโดนไปสิบกว่าตัวก็แตนเนี่ยแหละครับทุกคน เหี้ยคาบงู โชคดีนะครับที่ผมเอาไฟไนท์ติดมาสิบกว่าตัวเดี๋ยวจะหาว่าผมอำหรือตลกนะไม่ตลกนะครับผมทุกอนูเลยครับ เห็นไหมครับ ทุกจุดเลยครับทุกท่านไอ้เหี้ยคนให้โลผมมากะว่าผมโดนต่อยทีสองทีแล้วจะวิ่งหนีร้องจากนะร้องขอชีวิตหรือให้แม่ช่วยพลาดแล้วร้อยตัวก็มาเหอะแต่อย่าต่อยหน้านะทุกๆคนครับไอ้สัตว์ทุกอนูเลยครับผมแต่เดี๋ยวก่อน งูเห่าห้อยเลยครับทุกท่าน เฮ้ย คาบงูเห่าห้อยเลยครับกี่ตัววะเนี่ยหลายตัวมากครับผม นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ งั้นแสดงว่าแถวนี้แถวนี้งูเต็มเลยครับทุกคน อุ้ยโอ้ย โอ้หน้าแม่งมองเอาเรื่องเลยครับทุกคน หน้ามันเอาเรื่องเลยอ่ะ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  ซูนุกุยฮันโต เดี๋ยวถ้าใครบอกว่า <laughs> ผมเอาปีนขึ้นไปนั่นนะด่าแม่งให้เลยนะถูกลายล้อมด้วยแตนเลยนะครับผมอิฐก็พร้อมที่จะหล่นนะครับอ๋อทุกๆคนครับเห็นกระเบื้องที่พร้อมหล่นไหมครับผมบางทีเสียงที่ดังจากด้านในอาจจะเป็นเสียงเหล่านี้นะครับผม มีทางขึ้นปะวะ งูน่าจะเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวหาทางโอ้ยทุกทุกคนแม่งทุกจุดเลยครับ หุย อะไรวะ อะไรวะ โอ้ยนู่นลังใหญ่ลังใหญ่อยู่ตรงที่มาของเสียงครับขอบวงกบเห็นไหมครับทุกท่าน ไอ้นั่นลังใหญ่เลยครับเหมือนเจอกับไข่อะไรบางอย่างครับ เอาไปอีกสอง โอ้ ไม่ต้องนับแม่งแล้ว เหมือนเจอกับขนอะไรบางอย่างครับทุกท่านหางแมว ทุกๆคนครับเชี่ยมีหางแมวด้วย หางแมวที่ถูกขาดครับถูกกัดขาดตัวน่าจะถูกกินนะครับผม ทุกคนครับถ้ามีเสียงอะไรแปลกๆไม่ต้องตกใจนะครับผม เพราะไม้เหล่านี้อาจจะหล่นมากระแทกหน้าผมได้ทุกเมื่อนะครับผม พร้อมแทงปักหัว อันตรายรอบด้านนะครับผมทั้งคาบงูทั้งซุปเปอร์ลังแตนอุ้ย ไอเรื่องผงเรื่องผีก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ความน่ากลัวทางกายภาพเนี่ยเอาไปเลยครับนะห้าสิบคะแนนเต็มครับผมทั้งเหี้ยอะไรต่ออะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับแล้วบางทีคนที่ส่งโลมาให้เราตรงนี้มองได้สองมุมตีความได้สองอย่างนั่นก็คือหนึ่งอาจจะล่อผมมาเพื่อที่จะให้ผมกรี๊ดแตกเพราะยังไงผมเดินเปิดไฟเข้ามาเนี่ยแตนต่อยแน่ๆนะครับไม่แตนก็งูไม่งูก็ตัวเหี้ยอะไรต่อไม่อะไรเต็มไปหมดนะครับผมนะหรือไม่ก็ตุ๊กแกกระโดดใส่แต่ในอีกนัยยะหนึ่งผมบางทีคนที่เขาแนะนำสถานที่แห่งนี้ให้กับเราเขาอาจจะหวังดีเพราะว่าที่แบบนี้เสี่ยงแบบนี้นะครับผมนะน้อยคนนักที่จะหาคนเข้ามายิ่งถ้าเขารู้ว่าเป็นอย่างนี้มีอย่างนี้เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาเลยก็เป็นได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ประวงประวัติผมไม่สนใจนะครับผมส่วนเรื่องเล่านะครับตรงนี้บอกได้เลยว่าอาจจะมีเยอะเพราะจุดจุดนี้นะครับบวกกับอ่า analysis แบบนี้ป่าแบบนี้บ้านร้างที่หลังใหญ่มากปกติแล้วบ้านร้างหลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมที่ใหญ่มากต่อให้เรื่องผีจะหนึ่งเรื่องสิบเรื่องร้อยเรื่องหรือพันเรื่องก็ไม่สำคัญทั้งสิ้นเพราะว่าขลังอยู่ที่จิตศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจนะครับและสำหรับกลุ่มคนที่ส่ง location นี้ให้ผมมาทำภารกิจตรงนี้ผมบอกได้เลยผมไม่โกรธเพราะไม่ว่าผลจะออกมาไม่ว่าคุณจะคิดในแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง ก็เอาเป็นว่าผมทำสำเร็จทั้งสองแบบแล้วกันอ่ะอ่ะ โอ้ยเหี้ย อุ้ยเริ่มเยอะไปแล้ววะโอ้เมื่อกี้เข้าแก้มก้นด้านบนเนื้อนิ่มๆเฉพาะก้นซ้ายของผมนะครับบอกได้เลยประมาณเกือบสิบแต่โคตรมันเลยครับนะนานๆจะเจ็บแบบนี้ทั้งทีนะ